สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผีน้อยในไต้หวันทั้งหลาย ผู้รู้ข่าวกับผู้บ่รู้ข่าวก็มีกันนะครับ ผู้ที่จะมากับบ่ทันมา กฎหมาย <coughs> ปรับ 10,000 บาท ยืดเวลาออกไปให้ถึงวันที่ 29 กุมภา ปี 67 นะครับผม ถ้าผู้ใดจะกลับบ้าน เสียค่าปรับ 10,000 บาท พร้อมค่าตั๋ว บ่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับ รวมตั๋วเครื่องบินกับไอ้ค่ารถที่หมู่เจ้าพากันไป ผู้ใดก็สิกลับก็กลับได้ครับผม ในช่วงที่ค่าปรับยังบ่ทันได้สูง เพราะว่าถ้าหลังจาก 29 กุมภาไปเริ่มต้นที่ 1 มีนา ค่าปรับขั้นต่ำจะขึ้นอยู่ที่ 50,000 นะครับ 50,000 หยวน นี่คือค่าปรับจริงที่กฎหมายจริงของไต้หวันเขาเอาออกมาปรับใช้แล้วครับ ปรับโพดปรับโพให้ <laughs> เพราะปานว่าพากันเฮ็ดงานได้เงินเดือนหลายเอากะด้อกะเดี้ย <laughs> ผู้อยู่ก็สู้ต่อไปนะครับผม